เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดหน้า สามสิบสี่ นะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ ให้เราเติมเลขโดดที่หายไปนะคะ เขาบอกว่าบางข้อมีหลายคำตอบนะคะ ให้นักเรียนเลือกตอบเพียงคำตอบเดียว คำว่าหลายคำตอบคืออะไร เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังในข้อที่หนึ่งนะคะ นะคะ หน้าที่ของเราคือเราต้องตามหานะคะ ตัวเลขที่บวกกันในหลักหน่วยนะคะ จะต้องบวกกันแล้วได้ห้าตัวเลขช่องนี้สามารถใส่ได้หลายคำตอบนะคะ เราอาจจะใส่หนึ่งกับสี่บวกกันได้ห้าไหมคะ ได้นะคะ หรือเราอาจจะใส่สองกับสาม หรือเราจะใส่สามกับสองก็ได้นะคะ ใส่ห้ากับศูนย์ได้ไหมคะ ได้นะคะ หรือว่าตัวตั้งจะเป็นศูนย์ ตัวบวกจะเป็นห้าก็ได้นะคะ ยังไงก็บวกกันได้ห้าแล้วดูในหลักถัดไปสิคะ ในหลักถัดไปหลักสิบ เก้า บวกกับอะไรแล้วได้ศูนย์ อ่าเดี๋ยวนะ ช่องสี่เหลี่ยมมันอยู่เป็นตัวบวก เอ้ย มันอยู่เป็นตัวตั้ง ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเป็นตัวตั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรบวกกับเก้าแล้วได้ศูนย์นะคะ ในกรณีที่บวกแล้วตัวเลขน้อยลงนะคะ อันนี้หมายความว่ามันจะต้องมีการทดแน่ๆนะคะ ดังนั้นมันจะไม่ได้บวกได้ศูนย์แล้ว มันน่าจะบวกได้อะไรคะ ได้สิบใช่ไหม แล้วก็เอาไปทดในหลักร้อย อ่ะ ดังนั้นเก้าบวกอะไรแล้วได้สิบ เก้าบวกหนึ่งได้สิบนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราในช่องนี้ก็คือหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบนะคะ เขาก็เลยใส่ศูนย์ตรงนี้แล้วไปทดหนึ่งนะคะ นักเรียนทดไว้เลยนะคะ ในหลักร้อย ต่อไป สามบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ ได้เจ็ด ทดอีกหนึ่งเป็นแปด ต่อไปดูหลักพันนะคะ สามบวกอะไรแล้วได้แปดนะคะ สามบวกอะไรแล้วได้แปด ได้ห้านะคะ ดังนั้นคำตอบของเราในช่องนี้ก็คือห้านะคะ ข้อนี้สามารถตอบได้หลายคำตอบก็คือในหลักนี้นะคะ สามารถเติมตัวเลขได้หลายแบบนะคะ ให้นักเรียนเลือกตอบเพียงแค่แบบเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวครูตรวจให้เองเนาะ อ่ะ มาดูที่ข้อสอง นักเรียนดูข้อสองสิคะ ในหลักหน่วยของเรา สาม บวกอะไร แล้วได้ สอง สาม มากกว่าสองไหม สาม มากกว่าสอง ดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่บวกแล้ว ค่าจะลดลงใช่ไหม ดังนั้นข้อนี้ไม่น่าจะใช่สองและน่าจะเป็นอะไรคะ น่าจะเป็น สิบสอง นะคะ วิธีการสังเกตก็คือถ้าบวกนะคะ ตัวบวกกับตัวตั้งเนี่ย มันมีค่ามากกว่าผลลัพธ์เนี่ย หมายความว่ามันจะต้องมีการทดแน่นอนนะคะ ให้เราเติมเข้าไปได้เลยนะคะ ว่าเป็น สิบสอง ดังนั้น สาม บวกอะไรเราได้ สิบสอง นับถอยหลังก็ได้ นับเดินหน้าก็ได้นะคะ นักเรียนก็นับนิ้วก็ได้ สาม แล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้กี่นิ้วคะ เก้า นิ้วใช่ไหม ดังนั้นช่องนี้ของเราก็คือ เก้า นะคะ อ่า สาม บวก เก้า ได้ สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง ในหลักถัดไปนะคะ ต่อไป เจ็ด บวก หนึ่ง ได้เท่าไหร่คะ ได้ แปด ทดอีก หนึ่ง เป็น เก้า นะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูหลักร้อยอีกครั้งหนึ่ง หก บวกกับอะไรแล้วได้ ศูนย์ บวกแล้วได้ค่าน้อยลงเป็นไปได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องเติมอะไรลงไปเลย อ่า เติมหนึ่งไปเลยนะคะ ว่า หก บวกอะไรแล้วได้ สิบ เพราะเดี๋ยวมันก็ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่ะ หก บวกอะไรได้ สิบ นับต่อก็ได้นะคะ หก แล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้กี่นิ้วคะ ได้ สี่ นิ้วนะคะ ดังนั้น หก บวกกับ สี่ ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ต่อไป สอง บวก ห้า ได้ เจ็ด ทดอีก หนึ่ง เป็น แปด นะคะ เราก็จะได้คำตอบ ให้นักเรียนลองทำหน้านี้หนึ่งหน้านะคะ คราวนี้เรามาดูหน้า สามสิบห้า นะคะ หน้า สามสิบห้า เป็นการหาผลบวกโดยการตั้ง อ่ะ คราวนี้เรามาดูหน้า สามสิบห้า นะคะ ในหน้า สามสิบห้า นะคะ เป็นการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย คำว่าไม่มีการกระจายคืออะไร ก็คือไม่มีการยืมนั่นเองนะคะ อ่า มาดูข้อหนึ่ง สองลบหนึ่งได้ หนึ่ง เก้าลบเจ็ด ได้ สอง นะคะ สองลบหนึ่งได้ หนึ่ง สามลบสามได้ ศูนย์ สามลบหนึ่งได้ สอง นะคะ แล้วคราวนี้เราก็ตอบเลขไทย คำตอบของเราคือ สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนทำหน้านี้หนึ่งหน้าค่ะ